วันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ 2568 โอ้ ลูกนี้ก็ 5 กิโลได้อยู่นะ คิดว่า น่าจะถึงอยู่เนาะ ตัดปาล์มอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็ 3 อาทิตย์ น่าจะได้ตันครึ่งอยู่นะวันนี้นะ คิดว่า อาจจะเกิน ตัวนี้ติดร่มอะ ติดร่มอาจจะต้นมันอาจจะไม่สวยมาก ซีหราดเอลิทนะครับ อายุ 3 ปีพอดีเลยนะครับ เดือนพฤษภา ปลูกพฤษภา 2565 นะครับ ปีนี้ปี 68 ก็ 3 ปีนะครับ 3 ปีพอดีพอดีเลยนะครับ โอ้ ปาล์มภาคอีสานนะครับ ของมันต้องมีนะครับ พันธุ์นี้ ซีหราดเอลิทนะฮะ ซีหราดแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับผม วลีของบ่าวต้า ไทยอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ เดินดูหลายๆ ต้นกัน เดี๋ยวต้องเอารถเข้ามาตัดหญ้าแล้วนะนี่นะ เต็มคอตลอดเลยนะครับ ลูกนั้นก็แดง หญ้านี่ก็ถือว่าไม่รกมาก เพราะว่ามีคนเลี้ยงวัวมาตัดให้นะครับ ปาล์มซีหราดเอลิทนะครับ ของมันต้องมีนะครับ สำหรับภาคอีสานเรานะฮะ ซีหราดเอลิทนะฮะ ซีหราดแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับ วลีของบ่าวต้า ไทยอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ ลูกก็โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับ ปีหน้าก็โตกว่านี้อีก ซีหราดเอลิทซิกเนเจอร์เขาก็คืออย่างนี้นะฮะ ทางจะใบมันอะ ก้านมันอะ สั้นๆ นะครับ ของมันต้องมีนะครับ ภาคอีสานเราเนี่ย ต้องติดไว้หน่อยนะครับ ให้ดูโซนที่มันติดกับสวนยางเนี่ย มันร่มเงานะครับ ก็อาจจะได้รับแสงไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ ปาล์มเนี่ยมันต้องการแสงนะครับ พอสมควรนะครับ เนี่ยฮะ นี่ตัดได้แล้วจึกเดียวเลย ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ต้องใช้เหล็กแทงจุกเลย ใช้มือนี่เจ็บ ก็สีแดงๆ อยู่นะครับ บางทีดูในกล้องเหมือนดำๆ นะครับ เราตัดแดงอยู่นะครับ ตัดสุกอยู่ครับ โอ้โห นี่ ขนาดปลูกห่างจากสวนยางพารานะครับ ดูรัศมีของต้นยางพารามันใกล้มา คิดดู ห่างประมาณสัก 8-9 เมตรนะ มันยังเกือบ 10 เมตรนะมั้งนะ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ